ก็เอ๋ยกอไก่เพราะไข่อยู่ในล้าวเพราะขวดของเราเพราะควายเข้านาเพราะคนขึ้นครั้งเพราะละครั้งห้างขวานอนงูไข่กา A B C
จอจาน
E
จอจานก่อนจอจานก่อน
F G H I ขอโช
จอจานก่อน
ล่างทีขอจะเชอคู่กันก็หญิงโชพาโนเดดานี่หนา
ยดาสวมพันธ์ตอบันตัก
เรา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเทหน้าดูมา มาลองกงเกงอาวิเต
เอาโฆษณาแล้วกลับมาตอประตักต่อ
เอาไปตักคุณฮะพอฐานห้ามรอพอตะโดรากันพระเจ้าเยอะเยอะในในเมืองเดียไปเดียวอาวุธโต
ต่อเต่าก่อน
ถ้าตาละดูหาลูกเม็ดคนอาหารอดทนอาวุธโต
ทอทงก่อน
พอทงหาไม่เอาหาหนูลาวาเอามามาให้ปูเอาปลามาเอาเพิ่งดันมาเอามา อาวุธโต
พอพานก่อน พอพาน
วันตั้งหา หาหูตาโต
พอฟันก่อน
พอฟันหาจังอาวุธโต
พอสำเภา
ชาบะพอจานใบพอหีใส่ผ้าและเดือ
มอม้าก่อนมอม้าก่อน
มามาคึกคักนอยักษ์เขี้ยวใหญ่นอเรือคาไป นอลิงใจยาว
มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
นอแหวนเลิงยังมาเนราห้ามเหี่ยว
สอสาราเงียบเหงา
หนาวห้ามเหี่ยว
เงียบเหงา
นี่หนาว
สอฤาษี
เขียวยาวอ่าอ่าเรื่อง
สอเสือ
เอาเสือหลักขนาหาหีชายผ้านาเดดาห้ามเหี่ยวอ่าอ่าเงยง อ่าอ่าเงยง เอา ตาโต
โอ้ยจบแล้ว
A B
จะ
ดีใจจัง
C กว่าจะ
เขาช้าง
เลย
กว่าจะเสร็จ
อ่ะ
A B C
เขาช้างวิ่งหนีเขาเชิญ
โอ้กลับมาชอช้างอีก
หนี เขาตาโต
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่